อ่ากราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมมาเจอกันกับช่องป๋าพาปล่อยจอยอีกครั้งนะครับวันนี้ มาไลฟ์แบบดึกสุดๆเลยนะ คือตอนแรกชั่งใจว่า จะไว้พรุ่งนี้สายๆเขาตื่นมาไลฟ์ดีไหมกลัวขี้เกียจนะก็เลย เออจริงๆไม่ใช่อะไรนะมัวแต่นั่งเสียเวลาทำปก ทำปกไลฟ์ปกคลิปอยู่นะครับผมก็เลย เออไลฟ์ช้าไปหน่อยไม่งั้นตอนแรกจะไลฟ์ประมาณสามทุ่มนิดๆนะฮะก็ เออวันนี้มาเกมใหม่นะเกมงอก จริงๆผมมีแอบเล่นเกมเพิ่มอีกสองเกมเลยนะคือแบบเอ่อนอกจากเกมนี้เนาะเอ่อ เพื่อนๆน่าจะรู้จักนะ Chaos Zero Nightmare นะก็ ผมถือว่าค่อนข้างสนุกเลยนะเออเล่นแล้วรู้สึกชอบมากๆเลย เออเป็น roguelite อ่าแล้วก็เขาเรียกไงสู้แบบสุ่ม ใช้การ์ดอะไรเงี้ย action point เออสนุกดีนะแล้วก็ดีไซน์ตัวละครก็ค่อนค่อนข้างสวยเลยนะแต่แต่อาจจะแบบ ตัวละคร หลายๆตัวอาจจะค่อนข้าง บึ้มๆนิดนึงนะผมคือ เออแล้วก็วันนี้จะมาไลฟ์ เปิดกาชาเนาะจริงๆเป็นตัวเป็นตู้ limited ตัวที่สองแล้วผมไม่แน่ใจว่าพอ พวกเอ่อพวกตู้ limited พวกนี้เวลามันมันหมดมันหมดไปปุ๊บตัวละครมันมันจะเข้าไปในตู้ถาวรแบบเนี่ยแบบตู้นี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ เนี่ยเพราะอย่างเอ่ออย่างตู้แรกเป็นเนี่ย เป็นน้อง Haru นะแล้วพอตู้น้องเขาเขาหมดไปก็ย้ายไปอยู่ตู้ถาวรนะซึ่งผม อันนี้ไม่ได้ดูข้อมูลมาว่าแล้วตัวละครหลังจากเนี้ยมันจะย้ายไปด้วยหรือเปล่า เออไม่แน่ใจเลย ก็เดี๋ยวนะ นะโอเคก็คือตั้งแต่เปิดเกมมาผมยังไม่ได้กดตู้ค่ะตู้ limited สักตัวเลยนะอันนี้รอมา เติมนะครับผมรอไปเลยป่ะ สิบ roll แรกครับอุ้ย เนี่ยยังครับยังยังไม่รู้นะ
とりあえずお腹を満たすことから始めましょう。ほら、
ทองตัวใหม่เหรอ ผมไม่ใช่
あーん。
เป็นเป็น partner นะเป็นอาวุธ โอ้ได้เมียสองเลย อ่าไปครับยี่สิบ roll แรก ไม่ใช่ดิสิบ roll แรกไป roll ที่ยี่สิบ เนี่ยผมยังสังเกตตอนเริ่มเมื่อกี้ไม่ออกนะแต่ถ้าตอนตอนที่เนี่ยแม่สาวคนนี้ดูจอเนี่ยจะดูออกว่าว่าสีรุ้งมันมาเมื่อไหร่นะ โอ้โหนี้ได้ทองเดียวเลยอย่างเกลือเลย อนุญาตแป๊บ อ่ะโรที่สามสิบ ยังยังไม่ลง
本当の勝負は最後に決まるもんさ。
โอ้โหได้ทองเดียว <laughs> เกลือจังเลย มาสี่สิบ ลุงยังลุงยัง ยังเลย เอวุธ <laughs> ห้าสิบห้าสิบแล้วจ้า คือผมมีเปิดให้น้องที่สนิทกันเนี่ย โอ้โหได้ ได้ไงได้จริงๆเปิดไป ไม่แน่ใจว่าทั้งหมดหกสิบหรือเจ็ดสิบโลนะแล้วแบบโอ้โหได้ได้สองลุงอ่ะคือ สองลุงในสิบโลสุดท้าย ไม่รู้โดนดูดดวงปะเนี่ย เปิดมาเกมแรกก็ลึกเลยนะครับผม ไปหกสิบ มาได้แล้วมาได้แล้ว โอ้โหยังไม่มา โอ้โหทองเดียวด้วย โอ้น้อง
え、私のサインでいいの？
น้องเมียผม
はい。
น้องเมียผมแม่งกดดาวเต็มแล้วมั้งเนี่ย ดูดิ
え、私のサインでいいの？はい。もっと欲しかったら言ってね。
เออ ดาวห้า มาถึงแค่เต็มเลยเว้ย เออ หกสิบโลเจ็ดสิบแล้ว อ๋อนี่ไงมันการันตีเจ็ดสิบเหรอใช่ปะ เดี๋ยวดูดิ นี่การันตีเจ็ดสิบเหรอ เนี่ยมันเขียนอยู่เนี่ยการันตีห้า within สิบ เอส คิว แสดงว่ามันการันตีทุกเจ็ดสิบโลเนี่ย เดี๋ยวนะใช่ป่าวะ
ん？どうしたの？
ตู้นี้ผมเพิ่งเปิดไปเท่าไหร่ แปดห้าสิบเออจริงด้วยโอ้โหสุดการันตี โอ้โหสุดการันตีเลยเหรอ อ่ะไป เดี๋ยวรอบนี้ต้องลุงแล้วมัน เห็นแบบพอลุงมันจะมีจังหวะในเมื่อกี้ที่แบบ ไอ้น้องที่ดูจอมันจะมีแสงพุ่งใส่จออันนี้คือผมจับได้แค่ตรงนั้นไง เออ มามามาแม่สาว Yuki มา
あ
มาไหมเอ้ย
あ、もううちの出番かな？
อืมเสียงนี้ให้ชื่นใจ เฮ้ยเว้ย ทำไมกล้องผมกับพริบวะนี่ เออโอเค สุดการันตี <laughs> อืม โอ้ โอเคผมก็ได้เรียบร้อย โดนไปสุดการันตี เออ โอเคก็มา ไลฟ์ สั้น
お、館長が俺に何の用かな？
ๆตัวนี้ผมยังไม่ได้ไปดูเลยว่ามันเอามาเล่นกับทีมไฟได้วะ นี่ดีกว่านี่
ん？どうしたの？こんなところまで。
โอเคก็ผมมาไลฟ์สั้นๆนะแต่ขออนุญาต ปิดไลฟ์ไปปั้นจริงๆไม่ได้เตรียมของเลย เกม เกมใหม่ผม ผมยังไม่ค่อยได้เตรียมของยังไม่ได้เติมรายดงรายเดือนอะไรด้วยปกติถ้าเกมที่ผมอยากจะเล่นจริงจังเลยแต่ผม คือกลัวสถานการณ์เกมมันมันเขาเรียกนี่มันมีปัญหาการเมืองภายในบริษัทนะไม่รู้ว่าเออ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอรอดูสถานการณ์ก่อน เออถ้ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรผมคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นอีกเกมหลักหนึ่งเลยที่ผมจะเล่นนะเออ โอเค สุดการันตีแต่ไม่เป็นไรไม่หลุดเลทก็ดีนะโอเคเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับขออนุญาตลาไปก่อน
ん？どうしたの？